ผมนะจ๊ะเมื่อกี้ไฟครับผมนะเวลาเรา อยู่บนรถนะครับ ฝึกอะไร <laughs> อันนี้ตอนนี้อยู่บนรถนะครับ พอดีพาพี่เรามาประกวดก็เลยบอกว่าเอากีตาร์ติดมาอยู่รีดถ่ายกันในรถเลยนะครับ อยู่ในรถฝึกอะไรได้บ้างนะครับฝึกวิธีการจำโน้ตแล้วก็ฝึกความคล่องแคล่วของนิ้วได้ ตัวนี้ตั้งเป็น E flat นะครับนะตั้งเป็น E flat ก็คือ โน้ตในสเกลนะครับนะโน้ตอาจจะมองว่าเป็น E minor ก็ได้นะครับอันนี้ตั้งเป็น E flat นะจูนออกมาครึ่งเสียงให้มันเล่นง่ายๆขึ้นแค่นี้ ผมก็จะฝึกวิธีการจำโน้ตแล้วก็ วิธีการเล่นให้มันไหลลื่น มากที่สุดนะครับให้มันคล่องแคล่วเวลาผมอิมพอไว้มันจะได้ไหลลื่น เห็นไหมครับเนี่ยฝึกเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับที่เราจะต้องเอาไปใช้ในการอิมพอไว้ อยู่คนเดียวก็ฝึกได้ไม่จำเป็นว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวแล้วจะไม่รู้จะฝึกอะไรนะครับฝึกได้หมดแหละครับคุณนะครับมันอยู่ที่เราเนี่ยนะ ฝึกความชัดเจน ดีดให้มันชัดเจนนะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าห้องอัดหรือเวลาเรา improvise ไลฟ์สด จะเป็นผ่านมิกเซอร์อะไรก็ดีเนี่ยมันชัดมากนะคุณเล่นแป๊กกับสมมติว่าคุณเล่น อะไรอย่างเงี้ยแป๊กๆใช่ไหมสมมตินะ คือมันชัดเจนมากเพราะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้อย่าให้มันเกิดพยายามจะให้มันพยายามให้ชัดเจนที่สุด มันไม่ได้อาจจะไม่ได้แบบโอ้ 100% ขนาดนั้นหรอกแต่ว่า ลดเขาเรียกว่าลดความผิดพลาดให้น้อยที่สุดแค่นั้นเอง เวลาผมเล่นจริงก็มีอยู่แล้วครับ คือเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์ถูกไหมความผิดพลาดความอ่อนโยนอะไรต่างๆมันมีอยู่แล้วแต่ว่าลดน้อยลงแค่นั้นเองครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับวิธีการฝึกของผมเวลาเอากีตาร์ติดมาด้วยในรถนะครับผมก็จะฝึกอย่างเงี้ย เห็นไหมครับจะดีด ผมจะดีดแบบชัดๆเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ฝึกให้ทั่วคอนะครับ ฝึกให้ทั่วคอให้มันเกิดความชำนาญเวลา คุณ improvise นะครับ ในบทต่อๆไปของผมอะไรเงี้ย คือมันจะได้ง่าย มันไม่ใช่อยู่แค่ เอ้ย สมมติ E minor เหรอ พี่จัมโบ้อ๋อ E minor ผมไล่สเกลมาแบบนี้ คุณก็ได้แค่นี้เอง ถูกไหมครับ ควรจะฝึกอะไรที่มันแบบว่า ที่มันมากกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆจำในแบบของผมไปนะครับ จำในแบบฝึกของผมไปก็จะมีเยอะมาก จะมีทั้ง box form ต่างๆ เห็นไหมครับ box form เหล่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกใน กลุ่มสอนของผมนะครับ ใครสนใจก็ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้กำลังจะมีกลุ่ม สอนกีตาร์โปร่งนะครับ สอนให้คุณเล่นได้อย่างเขาเรียกว่า เล่นคนเดียวก็ได้นะครับ คือเล่นแล้วก็โซโล่ได้นะครับ เล่นได้ไม่เบื่อ เล่นแล้วแบบเฮ้ยอยากโซโล่เพลงนี้ได้ อยากโซโล่ backing track แบบนี้ เอา2คอร์ดพอ เนี่ย อยากโซโล่แบบเนี้ย เห็นไหมครับ ทำไมผมถึงเล่นแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เราฝึกมาเยอะแล้วก็ เราเรียกว่า ฝึกแบบเนี้ยเนี่ยแบบที่ทุกคนได้ดูคือฝึกความชำนาญและก็ฝึกว่าอ๋อตรงนี้มันเล่นได้ เห็นไหมครับโน้ตพวกนี้มันสามารถจะเล่นได้ เห็นไหมครับ ค่อยๆฝึกแบบนี้ไปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนพบกันแน่นอนกับคอร์สสอนกีตาร์โปร่งนะครับนะโอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านครับผมจัดไปครับ